อ้าวมาพูดกันหน่อยนะคะเรื่องด้อม BB เนาะ ยายจ๋าคิดเห็นเป็นยังไงในสิ่งที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่เห็นนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมาพูดแล้วเนาะถ้ามีปัญหากันมากจิ้นแล้วมีปัญหาทำให้ดราม่าไปลงน้องเบสนะคะเพราะเขามีสังกัดของการทำงานอ่ะก็เซาจิ้นกันซะว่าซัน ในความรู้สึกเพราะเขารักษาทั้ง FC หัวใจ FC แล้วก็รักษาทั้ง หัวใจของเพื่อนนะคะทุกคนเมื่อวานที่มาดูเขานั่งคุยกับบิวจิตนั่นก็คือปัญหาเพื่อนทุกคนมีสิทธิ์คบใครได้มันคนละส่วนเพราะเราทะเลาะกันแต่เพื่อนไม่ได้ทะเลาะกันอันนี้ให้นึกถึงภาพความเป็นจริงแต่ FC นะคะคุณ บอกเลยว่า FC ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือคุณภาพเหมือนกันแต่ก็จะมีบ้างที่เอาแต่ใจอยากให้ถูกใจตัวเองซะทุกอย่างบางทีนะยายจ๋าพูดเสมอติเตือนกันเสมอสำหรับ ด้วยใจรัก ถ้าเราเป็น FC ผู้ใหญ่บ้านจริงๆให้เห็น ดูภาพความจริงเห็นเขามีความสุขเห็นเขาร่วมกันสร้างงานสร้างการไปด้วยกันก็จงภูมิใจณขณะนั้นยายจ๋าพูดเสมอตั้งแต่แรกสองคนเขาเป็นเพื่อนกัน ถึงพริกถึงขิงเก่งกันทั้งคู่ถ้าเขาออมซ้อมเข้ามาเป็นแฟนกันได้ก็ถือว่า เทวดาสวรรค์ผักเนาะแต่ถ้าไม่ใช่เขาก็เป็นเพื่อนที่รักหาเงินหาทองร่วมกันก็ภาคภูมิใจแด้เพราะยายจ๋าพูดคำนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงว่าสองคนนี้ต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างเป็นผู้นำนะฮะ เนาะ เก่งต่อเก่งถ้าเกิดว่าสะกิดแล้วรู้สึกไม่ถูกใจเขาไม่ง้อใครทั้งสองฝ่าย แต่เขารักษาคำว่าเป็นเพื่อนที่รักและดีต่อกันก็คือหัวใจแล้วยิ่งไปกระทบกระทั่งการงานของเขาสำหรับน้องเบสนะคะพูดเอาภาพความเป็นจริงเขามีสังกัด เนาะเขาไม่ใช่ เขาเรียกว่าอิสระนะคะอย่างผยบเนี่ยเป็นอินฟูอิสระไม่มีเจ้านายอย่าลืมข้อนี้นะทุกคน ภาพความเป็นจริงในสายตาที่ อาจจะมี FC ฝ่ายหนึ่งเพราะว่าไปเล่นเขาก็เล่นแรงกลับมานะคะเพราะว่าเขาก็มีFC ของเขาก็3 ล้านขึ้นเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาพอไอ้ปัญหาเข้าไปหาเขาเขาย่อมปกป้องคนของเขานะคะ ก็เหมือนพวกเราในกลุ่มเรานะคะ เนาะ ของเรา3 ล้านของน้อง7 ล้านเนาะ ของเราก็ยังปกป้องของเราอันนี้คือจุดปัจจัยและถ้าสะเทือนไปเกี่ยวกับการทำงานของเขาเขาย่อมถอย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใหญ่สำหรับ น้องเบสคำพูดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกแล้วนะคะว่าถ้าเกิดมีปัญหาก็ถอยหน่อยเราสองคนไม่ได้มีปัญหากันเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีคุยกันได้ทุกเรื่องแต่จบบทบาทหน้าจอให้ทุกคนได้หยุดอินหยุดฟินหรือหยุดไปฟาดเหวี่ยงกันและกันของ FC ภาพที่ออก IG ลบออกทั้งหมดนะคะ ในความรู้สึกเบสเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะเกิดดราม่าขึ้นแบบนี้เขาก็พูดเสมอแต่ผยบเรานะคะเติบโตมาจากคำว่าดราม่าเจ้าพ่อดราม่าผ่านได้ทุก step แต่หัวใจของอีกคนเขาสู้ไม่ได้เขาก็ต้องหลบหลีกในแบบที่ปกป้องตัวเองพร้อมกับปกป้องงานของเขานะแม่ๆทุกคนให้เข้าใจโลกความเป็นจริงชีวิตความเป็นจริงสมัยก่อนว่าน่ากลัวแล้วเพราะว่ามีปัญหากันเดินด่ากันพอห่างหันหลังกันจบนะคะแต่ณปัจจุบันโลกออนไลน์น่ากลัวยิ่งกว่าเพราะขยำจำกำกันไม่หยุดไม่อยู่นะคะแล้วยิ่งมีฝักมีฝ่ายแล้วมีบุคคลที่สามเข้ามาชุแซงตะแคงหัวนะ มันกันใหญ่เลยทีเนี้ยพินิจพิจารณาให้รักในตัวตนที่ทั้งสองนะคะในแบบของเขาเป็นและก็ให้สิทธิ์การตัดสินใจของเขา อย่าไปก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวพี่น้องเห็นเขาเจอกันเห็นเขาขายของร่วมกัน ต่างคนต่างช่วยหาเงินก็ถือว่าภาคภูมิใจและ ดูที่ผลงานเนาะ อย่าสร้างปัญหาเพิ่มให้กับคนที่เรารัก FC นะถ้าเป็นตัวจริงอ่ะแต่ถ้าติ่งแตกวิดวิน ก็ปล่อยเข้าไปลูกชายเราพูดเสมอยายจ๋าพูดเสมอเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเขาผ่านมาได้ทุกอย่างแรงกว่านี้เขาก็ผ่านมาแล้วเขาเคลียร์ของเขาได้แต่คนที่เดินเข้ามาล่ะ เขารับไหวไหม แรงเกินไปเขาถอยหนี เกิดจากการปัญหาที่เกิดขึ้นกับ FC นี่ก็ เนาะอย่าแต่งจนเกินไปนะคะถ้าเขาจะแต่งกันให้เขาแต่งกันเอง เราก็จิ้นและเติมกำลังใจก็พอนะแม่แม่เอ้ยตอบแล้วนะนี่คือความคิดของยาย และพูดเสมอเขาคือเพื่อนกันถ้าเขารักกันได้เราก็ดีใจ แต่ถ้าเขาจะเป็นเพื่อนรักกันช่วยกัน เกื้อหนุนจุนเจือกันก็โอเคในชีวิต ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และน้องเบสยายจ๋ารักทั้งสอง ไม่มองเป็นดราม่าเนาะเป็นการปกป้องทั้งสองฝ่าย และผู้ใหญ่บ้านก็ออกตัวปกป้อง เพื่อนทุกๆคนที่ดราม่าและก็ปกป้อง FC ทุกคนด้วยเราก็ควรให้เกียรติเขาเช่นกัน